กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ช่วงนี้นะคะอยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้ลึกถึงขั้นเซลล์กันเลยทีเดียวนะคะเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ช่วยเสริมนะคุณผู้ชมนะคะ สารสกัดเนี่ยนะคะมีสารสกัดมาจากธรรมชาติด้วยนะคะ ก็คือพลูคาวและก็เกอร์ซิติน กลุ่มลูกค้าของตัวนี้เนี่ยพี่เต๋าบอกเลยว่าสินค้าขายหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราผลิตเพิ่ม เพราะว่าลูกค้าบอกว่ากินแล้วดี กินแล้วเห็นผลกินแล้วประทับใจนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะ 1 กล่องมี 60 แคปซูล ทานเช้ากับเย็นครั้งละ 1 เม็ด ราคากล่องละ 2,500 บาท ซื้อ 2 กล่องเหลือเพียง 4,500 บาท สนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นั่นเองคุณผู้ชมขานะคะ มากันที่โอลีฟไหนขอดูหน้าหน่อยได้ไหมฉันไม่รู้จักเขาเลยอะโอลีฟไหนอะโอลีฟออยล์เหรอ อู้สวยอยู่นะ โอลิฟโดนอีกแล้วอ้างแบรนด์ดังนะคะ แชทชวนถ่ายนูดหลอกให้ใส่ชุดชั้นใน นะโอ้ต้องหลอกด้วยเหรอดัน <laughs> โอ้รุ่นนี้ต้องหลอกให้ใส่ชุดชั้นในเหรอ ลาน โอ้ยน้องสวยขนาดนี้ไม่ต้องหลอกแล้วมั้ง ลูกสาวแม่น็อตเหรอ สวยเหมือนแม่น็อตแม่น็อตแกเพิ่งไปผ่าหน้ามานะ ผ่าอีกแล้วนะแม่กูนี่เอะอะเอะอะผ่าหน้าผ่าหน้าตลอดเลยแม่น็อตเนี่ย อ๋อโอลีฟนะคะอันนี้โดนหลอกแล้วใช่ไหม โดนหลอกชุดที่ใส่ทุกชุดโดนหลอกหมด อ๋อค่ะนะคะช่วงนี้มีมิจฉาชีพนะ <laughs> ระบาดหนักในทุกรูปแบบ โดยนะคะทุกวงการล่าสุดน้องโอลีฟนะคะคนสวย โอลีฟโตเกียวนะคะโนบราอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะก็ด้วยโดนหลอกด้วยนะคะเจอมิจฉาชีพอ้างว่าเป็นแบรนด์เนมชุดชั้นในชื่อดัง <laughs> เหรอ ติดต่องานถ่ายแบบนูดให้โอลีฟนะคะ เขาบอกว่าแต่โอลีฟไหวตัวทัน <laughs> ไหวตัวทัน โหแต่งขนาดนี้ไหวตัวทัน เชื่อก็เชื่อเพราะว่าน้องเขานิสัยดีน่ารักนะคะเพราะทางนั้นเนี่ยให้ใส่ชุดชั้นในแล้วก็แนะนำตัวเอง <laughs> เป็นวิดีโอ โดยสาวโอลิฟได้เล่าให้ฟังกับห้องข่าวบันเทิงให้ฟังว่าเขาถามว่ามีแบบถ่ายนุชรับไหมนะฮะ ให้ค่าตัว100,000เขาถามว่าสะดวกแบบว่า cast เป็นวิดีโอส่งมาให้เราไหมสัดส่วนไซส์รองเท้าเราเริ่มอะไรเราเริ่มเอะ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 อะไรหรอนะคะก็เลยบอกว่าไม่สะดวกค่ะก็เลยส่งรูปชุดว่ายน้ำไปแทน พี่คิดดูว่าถ้าคนอยากได้งานนี้มากแล้วก็ส่งไปเนี่ยมันก็จะเป็นยังไงตอนแรกก็ดีใจนะคะ เลยตัดสินใจแบบว่า ปกติไม่ถ่ายแบบแนวนี้อยู่แล้ว เหรอ ลัน แสดงว่าน้องเห็นไหมน้องไม่ถ่ายแบบแนวนี้นะมึง เลยอยากจะเตือนหลายๆคนอันนี้เตือนนะคะน้องโอลิฟสุดสวยของแม่เต๋าแม่น็อตเตือนนะคะ แต่โปรไฟล์คนที่ติดต่อเนี่ยมันก็คือเฮ้ยดูดีนะคะแอบเสียใจแล้วก็เสียดายเพราะว่าคิดว่าติดต่องานมาจริงๆเป็นมิตรนะคะไม่ใช่มิตรมิจฉาชีพนะคะ มิจฉาชีพหลอกลวง ฝากเตือนนะคะอย่าส่งวิดีโอไปเด็ดขาดไม่มีการแคสงานแบบนี้นะคะ โอ้โหลั่น เลิก มาขนาดนี้แล้วไม่ต้อง ชม แต่มันก็จะเป็นมิจฉาชีพนะ มันหลอกให้เราใส่ชุดว่ายน้ำมาลันเข้าใจป่ะแล้วให้ทำท่านู้นทำท่านี้สุดท้ายมันก็ไม่เอามันบอกว่าได้คนอื่นแล้วแล้วมันก็ตอแหล แล้วพอเสร็จปั๊บมันก็เอาวิดีโอที่เราส่งไปให้อ่ะไปขาย เข้าใจไหมลัน ใครโดนก็โดนหลอกกันไปน้องๆหลายคนยังอ่อนต่อโลกก็โดนหลอกแต่โอลิฟเธอไม่อ่อนต่อโลกไงเธอเป็นคนรู้เท่าทัน อะไรนะ รู้เท่าทันรู้เท่าทันพวกมิตร <laughs> ไม่ใช่มิตรอะไรนะคะมิจฉาชีพนะคะเธอก็เลยไม่ยอมส่งใช่ไหม โอลิฟก็บอกติดต่อแม่หนูสิ แม่น็อต แม็กซิมอ่ะ รับรองแม่น็อต ถ่ายอะไรเดี๋ยวแม่น็อตส่งรูปตัวเองไปเลย <laughs> ไม่คิดตังค์ด้วยนะแม่น็อตน่ะ <laughs> นะคะ อ่ะเต๋าสมชายเหรอหอมแก้ม bye bye ขอร้องนุกธนดลไม่หึง เหรอ ทำแฟนๆยิ้มด้วยความเอ็นดูนะคะเมื่อเห็นนักร้องนักแสดงมากฝีมืออดีตพระเอกแล้วกันเนาะเต๋าสมชายเข็มกลัดนะคะโพสต์ภาพตัวเองเนี่ยจุ๊บแก้มนะคะ ปายใช่ไหม อ๋อ น้องเขาเป็นทอมใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไรหรอกพี่เต๋าก็คงจะชื่นชอบ นะคะคู่จิ้นของนุกธนดลกลางงานฉายภาพยนตร์เรื่องปะชะดะนะคะรอบปฐมทัศน์นะคะ ทั้งยังฝากความอะไรอะ ฝากข้อความเหรอสุดคิวถึงหนุ่มนุกด้วย โดยเต๋าสมชายได้โพสต์ภาพนะคะผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความระบุว่าแก้มน้องหอมจังจบนะสมชายไม่พูดเยอะนะคะไม่หึงนะน้องรักของพี่แฮชแท็กหานุกธนดลก่อนที่ปลายนี่นะคะจะเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ นี่แหละฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงแล้วก็แฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ในเรื่องของความน่ารักความน่าเอ็นดูของทั้ง3คนกันอย่างเนืองแน่นกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะ นะคะ อ่ะ หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วค่ะนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรต่อแล้วนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ NK นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณนะคะให้กลับมาแข็งแรงฟื้นฟูเซลล์ต่างๆให้กลับมาต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์นะคะตัวนี้ไม่ใช่ยาแต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มีสารสกัดจากพลูคาวและก็เกอร์ซิตินนะคะ1กล่อง60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทซื้อ2กล่อง 4,500 บาทสนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นั่นเองพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ